นี่ไงฮะดอกนี่ หอมนะฮะเนี่ยผึ้งเต็มเลยนะ ผึ้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ มาดูทำสวนกันคลิปนี้นะฮะ ครับ มา ตัดต้น12ปันนานะฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ กำลังจะออกดอกพอดีอันนี้ออกแล้วเนี่ยดอกนะ ตัดไปล่างลง ข้างล่างก็จะมีกล้วยไม้นะ นี่กล้วยไม้อันนี้มันติดมาตั้งแต่ที่แรกนะติดมานิดเดียวทีนี้ โตเต็มที่นะ นี่ กล้วยไม้เขาจะขึ้นเองนะฮะเนี่ย นี่ก็ติดมานิดเดียวนะแรกๆนะ เดี๋ยวผมก็ปล่อยเอาไว้ปล่อยเอาไว้ นี่ฮะมันจะเป็นดอกนะฮะนี่กลีบดอก ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับดอกจะออก นี่กล้วยไม้ก็จะมีติดมาอย่างนี้นะ ติดมาทุกต้นนะครับ นี่ อันนี้ก็ให้มาผมก็เลยขุดมาปลูกให้เขานะฮะ กี่ปี3-4 ปีแล้วนะ4 ปีแล้วครับเนี่ย เขาให้เลยผมก็ไม่รู้ จะเอาไปไหนก็เลยมาปลูกให้บ้านนี้นะ เขาบอกให้ขุดทิ้งขุดทิ้งก็เสียดายนะฮะ เลยขุดมาปลูกให้บ้านนี้แกนะบ้านหลังนี้นะ ก็ทำความสะอาดด้วยอันนี้ เขาเรียก12ปันนานะฮะ ดอกจะเป็น กาบจะเป็นสีเหลืองนะฮะ เนี่ยดอกจะเป็นสี โอรสนะฮะ แล้วดูดอกนะ ให้ดูดอกนะฮะ นี่ไงฮะดอกนี่ หอมนะฮะเนี่ยผึ้งเต็มเลยนะ ผึ้ง ตอมนะฮะ ผึ้ง นาผึ้งหลวงถึงมาอยู่แถวนี้เยอะนะฮะ วันนี้ก็ตีไป2 ลังนะให้คนมาตีไป2 ลังนะ อย่างนั้นตัดหญ้าไม่ได้นะ วิ่งกันกระจุยเลยเมื่อวาน นี่ก็ตัดหญ้ากันอยู่ทางนี้ นะ เดือนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งหลัง สองหลังสามหลังนะฮะ สามหลังน่าจะพรุ่งนี้ก็เสร็จนะ พรุ่งนี้ต้องเสร็จนะ เนี่ยเราก็จะต้องตัด ไอ้พวกย้อยๆนี่ตัดออกหมดนะเหลือไว้แต่อันชี้ๆขึ้นไปเนี่ยนะเนี่ยอันที่ชี้ๆนะ เนี่ยดอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละสวย หอมนะ หอมอ่อนๆนะฮะไม่หอมเยอะ หอมอ่อนๆไม่หนามนะดีๆอันนี้ให้ร่วงเองนะฮะ ปล่อยเขาร่วงเองนะ ถ้าเราเอาออกมาได้ หนามเยอะฮะ ทำไม่ดีหนามปัก ปวดด้วยนะ ยายบนมือตัดวันนี้ กล้วยไม้ ลูกชายก็ตัดหญ้าอยู่ทางนู้น ถ้าแห้งๆจะตัดยากนะสดๆเนี่ยตัดได้อยู่ โอ้ เนี่ยตัดแล้วก็จะเป็นยังไงทรงนี้นะ ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่นี่ว่าสูงเยอะไหมไม่เยอะนะฮะ ประมาณ10 กว่าเมตรเนี่ยประมาณนี้ นะ บางต้นก็ไม่ถึงนะถ้าไม่สมบูรณ์ไม่ถึง อาจจะ5-6 เมตรเนี่ยประมาณนี้ ตรงนี้จริงก็10เนี่ยก็จะเป็นลูกนะมันออกมาเป็นช่อนะ ลูก เป็นลูกนะฮะ อันนี้สุกแล้วนะ จะปล่อยลูกไว้อะ <laughs> เป็นแค่สวยนะปล่อยลูกไว้ ครับ ต้นก็จะชะลูดแล้วก็จะร่วงกันไปเองนะเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนั้นแหละ ต้นเขาจะเป็นคลาสสิกอย่างนี้แหละฮะ ทรงเขาจะเป็นอย่างนี้เลยลำต้นจะเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดขึ้นไปเลยฮะ นี่นะฮะ มันจะล่างอะไรเนี่ยเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดขึ้นมานะ นี่เดี๋ยวก็ค่อยๆร่วงค่อยร่วงไป อันนี้จะค่อยร่วงค่อยร่วงไป เราดึงไม่ออกหรอกครับเราจะค่อยร่วงเอง แล้วก็จะเป็นเกล็ดอย่างนี้นะฮะเป็นเกล็ด นั่นดอกช่อดอกนะฮะ ช่อดอก ผมก็อยู่ได้อย่างนี้แหละครับเพลินๆทำสวนเพลินๆไปนะ เหลืออีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้มีดอกด้วย คลิปนี้ก็เราจะทำคลิปตัด แต่งกิ่ง ต้น12ปันนานะฮะ นี่แหละครับ ตัดแล้วก็สวยนะเดี๋ยวทรงสวยนะครับ เหลือต้นเดียวนี่ฮะ เหลือต้นเดียวก็เสร็จแล้วนี่ทรงก็สวยแล้วนะ จะมีกล้วยไม้อยู่ข้างล่างเห็นนะ มีทุกต้นนะเขาจะติดมานะ อันนี้เขาติดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ น่าจะนกกินแล้วก็มา <laughs> เอาก้นมาถูไว้เมล็ดมันติด เหมือนก้าวฝากนะฮะ เหมือนก้าวฝากเลยแหละอันนี้ แล้วก็ออกดอกไปฝั่งนี้ คือได้ต้น12ปันนามาก็มีแถมกล้วยไม้มาด้วยเลยเขาหยิบติดธรรมชาติมาเลยนะครับ เจ้าของนี่ชอบใหญ่เลยเจ้าของบ้านเนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นั่นน่ะชั้นนั้นน่ะ โอ้ โชว์ดอกได้เลยทีนี้ โชว์ดอกเลยทีนี้ นี่ครับดอกสวยเลยนะทีนี้ นี่ อีกชั้นหนึ่งนั่นแหละ อันนี้มีไอ้บุญในฝั่งนี้ มีก้านหนึ่ง นั่นแหละ แจ๋ว นั่นแหละอ๋อสวยสวยงามสวยงามนะทีนี้ นี่สวยเลยทีนี้ โอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ